เฮ้ยดอกไม้ใครอ่ะ ครับนายจะกรีดทำไมเนี่ยฉันตกใจหมดเลย
ดอกไม้นั่นดอกไม้นั่น ไหนเดีย
นี่ไงมันเป็นคอลเลคชันใหม่แหวนกับสร้อยข้อมือน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคอลเลกชันที่เธอบอกอยากได้นี่ได้แล้วเหรอซื้อแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อวานครับซื้อให้น่ะ
อุ้ย
ครับเอาจริงเหรอ
พี่ผู้ฟิวเลิกเรียนแล้วไปดูหนังกันนะ
ได้
ได้สิเนาะ
ได้ได้
ครับนายชอบพิมพ์กับฟูฟิลเหรอ
ได้ผลแล้วคราวนี้ ใช่ทำไมเหรอหึงเหรอฮะ
อ้าวครับมันเปิดประตูไม่ออกอ่ะ
ไหนดูสิ ฉันก็เปิดไม่ออกเหมือนกันเดีย
เฮ้ยแล้วถูกขังอยู่ในห้องน้ำเหรอเนี่ย เอ้ยต้องเป็นฝีมือของพวกพิมพ์แน่เลยอ่ะ
ฝีมือของพิมพ์เหรอ
ทำไงดีอะครับทำไงดีอะ
ฉันว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกก็แค่มองหน้ากันเฉยๆ
เฮ้ยอะไรของครับเนี่ยพริมนาดาดิว
ฟิลแหมเมื่อคืนไม่นอนเมื่อคืนอีกแล้วนะเธอนะ
อุ๊ยรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวก็คุยไลน์กันถึงตี 2เลยอะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
พิมพ์ขับบ้าปะเนี่ย
บ้ายังไงอะ
ก็ดูดินั่งยิ้มอยู่คนเดียว
โอ้โหยแบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าบ้าเธอนั่นแหละบ้านี่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนกำลังมีความรักไงทุกอย่างเป็นสีชมพู
หืม นี่นี่สิคะ อะไรคะครูนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยนั่งอมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทำอย่างกับคนมีความรักอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยเห็นไหมอ่ะรู้เลย
อันนี้อะไรอะไรรู้อะไรรู้อะไรนี่ทำไมไม่นั่งที่ล่ะครูมาสอนแล้วนะ นี่มาสายนะนั่งที่เลยนั่งที่
โอ้ยครูค่ะเมื่อกี้ครูถามใช่ไหมคะว่าครับเป็นอะไรต้นเหตุก็อยู่แถวแถวนี้แล้วไงคะครู
ต้นเหตุอะไรต้นเหตุอะไรโอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้นั่งที่นั่งที่เรียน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 ค่ะ นี่เข้าใจไหมคะนี่เด็กหญิงพิมพ์ทำไมทำหน้างงๆ square root เข้าใจไหมทำเป็นไหม
ไม่เข้าใจค่ะครู
ทำไมไม่เข้าใจนี่เธอไม่ตั้งใจเรียนไง
ก็ครูสอนไม่ดีอะค่ะ
โอ้ยครูสอนไม่ดีอะไรนี่ฟิวเธอเข้าใจใช่ไหม square root เนี่ย
ไม่เข้าใจค่ะ
ตั้งใจเรียนกันหน่อยสิครูสอนปากเปียกปากแฉะแล้วเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจค่ะ ครูคะหนูว่าหนูตั้งใจเรียนแล้วนะคะมีคนที่ไม่ตั้งใจเรียนกว่าหนูอีกค่ะ
ฮะมีคนไม่ตั้งใจเรียนกว่าเธออีกเหรอใครไหนบอกครูมาสิเด็กหญิงพริม
ข้างหลังนั่นค่ะข้างหลัง
หืมข้างหลัง เด็กชายครับทำอะไรอยู่น่ะ เด็กชายครับ เด็กชายครับ
อะไรครับครูอะไรครับครู
เธอเป็นอะไรของเธอเด็กชายครับนี่เหม่อตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็ยังเหม่ออยู่เลยอ่ะ
ผมตอบได้ครับผมตอบได้
ตอบอะไรตอบอะไรครูยังไม่ได้ถามเลย อุ้ยเอาตั้งใจทำแบบฝึกหัดไปนะคะนี่ square root ทำไม่ได้นะ20 ข้อนะเด็กหญิงพิมพ์เข้าใจไหม
โอเคค่ะ
อ่ะเดีย เดี๋ยวเดียตามครูไปห้องพักครูหน่อยครูจะให้ไปเอารายงานที่ตรวจแล้วมาคืนเพื่อนๆนะคะไป
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยผมรู้ครับครูผมรู้ครับ
ครูไปมาแล้ว
พิมพ์ คนที่มีความรักอ่ะเขาเป็นหนักได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิเฮ้ยนี่วันๆนะไม่มีจิตใจทำอะไรเลยเรียนก็ไม่ตั้งใจเลยมันจะนั่งเหม่อมองเขาอยู่นั่นแหละโอ้ยนี่ถามจริงเถอะพวกนายอะตกลงคบเป็นแฟนกันหรือยังเป็นยังเป็นยังเป็นยัง
เป็นแฟนเป็นเบอร์อะไรกันล่ะเขายังไม่รู้เลยเขาแอบชอบเขา
ก็รู้นะ ว่าเขินนะแต่ไม่ต้องทำร้ายเพื่อนขนาดนี้ก็ได้มั้ง
ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเขาชอบเขาเราจิ้นกันหนักขนาดนี้ครับเดียครับเดียครับ
โอ้ยนั่นน่ะสินี่คนเขารู้กันทั้งโรงเรียนแล้วนะว่าครับชอบเดียแล้วทำไมเดียถึงจะไม่รู้ล่ะต้องบอกไปตรงๆให้มันชัดเจนว่าเราชอบเดียอย่างเงี้ย
พูดไม่เป็นก็พูดไม่เป็นก็พูดไม่เป็น
เฮ้ยหยุดพอสักทีเนี่ยเวลาเขินอะไรอะไรก็ตบหน้าฉันอะไรอะไรก็ตบหน้าฉันพอสักที
เฮ้ยพิมพ์สงสัยเขาอาจจะจีบสาวไม่เป็นแน่เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ถ้าจีบสาวไม่เป็นนะง่ายกับจิตนินจอยฉันช่วยนายได้
ขอบคุณมากพิมขอบคุณมากคนที่แสนดีขอบคุณมาก
เอาเงินมา
ไม่ต้องจ่ายเงินอ่ะ
อ้าวโอ้ถามได้เนาะก็ตอนเนี้ยอะไรอะไรก็แพงทุกอย่างแพงหมดเลยข้าวก็แพงมาม่ายังขึ้นราคาเลยตอนเนี้ยฉันต้องจ่ายเงินเยอะมากเลยนะรู้ไหมวันวันนึงเนี่ยเอาเงินมาเอาเงินมาก็จะช่วยไงเอาเงินมาเร็ว
นี่เธอจะให้ฉันจ้างเธอไปจีบเดียเหรอ
ๆก็ใช่นะสิ
แล้วราคายังไงอ่ะ
<laughs> คิดราคายังไงเหรอ ก็มี2แพ็กเกจให้เลือกด้วยกัน 1 <laughs> จ่ายเป็นแบบรายครั้งไหมล่ะ ไอคิดครั้งละ300เองนะ คุ้มจะตาย แบบที่2แพ็กเกจแบบบุฟเฟ่จ่ายแค่ 1,000 จีบไม่อั้นสามารถจีบได้จนกว่าจะติดรับประกันจ้า
เออทำไมเพื่อนกันทำแบบนี้ได้ลงคอ คือจีบกันนะโอเคฉันเลือก1,000 บาท
นึกว่าจะไม่ยอมจ่ายซะแล้วโอ้ยยอมง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เราได้ตังค์มาแล้ว1,000ฟิลเดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอ 50 บาท
อ่ะ คิดว่าจะแบ่งแค่500 อ่ะ
50 บาทพอเธอเป็นผู้ช่วยฉันนะฉันเป็นคนคิดแผนฉันเป็นคนลงมือทำเธอเป็นแค่ผู้ช่วยฉันต้องได้เงินเยอะกว่าสิ
ฉันจ่ายเงินเธอไปแล้วอ่ะบอกมาทำไงต่อ
Step one เดือนปีดเลยไม่ใช่แล้ว step แรกใช่ไหมผู้หญิงอะนะร้อยทั้งร้อยก็ต้องชอบความสวยงามใช่ไหมล่ะ
ยังไงอ่ะ
โอ๊ยนี่นายไม่เข้าใจเลยเหรอ ก็ของสวยงามที่มันแบบว่าหอมๆสีสดใสสวยงามก็ดอกไม้ยังไงล่ะนายนะต้องไปจัดดอกไม้ให้เดียสักช่อหนึ่ง
ดอกอะไรอ่ะพิมพ์
ดอกบัว
โอเค
เอ้ย ล้อเล่นเฮ้ยฉันพูดเล่นนะผู้หญิงที่ไหนจะชอบดอกบัวล่ะนะจะเอาไปไหว้พระหรือไงฮะผู้หญิงอะนะก็ต้องชอบดอกที่มันมีกลิ่นหอมๆสีสวยๆแบบดอกกุหลาบไง
โอ้ ดอกกุหลาบมีหลายสีอะพิมพ์กูจะซื้อสีไหนอะ
นี่นายนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่ากุหลาบสีแดงใช่ไหมหมายความว่าตกหลุมรักคนเขาแล้วกุหลาบสีชมพูความรักแบบโรแมนติกกุหลาบสีขาวความรักอันบริสุทธิ์กุหลาบสีเขียวความสงบสุขภาพแข็งแรงกุหลาบสีเหลืองมิตรภาพและความห่วงใยกุหลาบสีฟ้าสีน้ำเงินคือความรักความมั่นคงกุหลาบสีดำความรักอันเป็นนิรันดร์กุหลาบสีม่วงรักแรกพบกุหลาบสีส้มรักเหมือนเดิมและมากกว่าเดิม
อ๋อเฮ้ยพิมพ์ของเธอเก่งจังเลยอ่ะ
ก็จะ search Google ไง
อะเจ้ย
ถามได้โอ้
ทำไมพูดเก่ง
ฉันว่าอย่างนายกับเดียใช่ไหมเหมาะกับดอกกุหลาบสีขาวเพราะว่าเป็นแบบความรักอันบริสุทธิ์ใสๆอย่างเงี้ยอุ้ยพูดแล้วเขิน
อ๋อกุหลาบสีขาว
เฮ้ยเฮ้ย คะ กุหลาบสีขาว
ฉันก็ซื้ออย่างที่เธอบอกไงแล้วฉันจะให้ดียังไงอ่ะ
นี่ครับนายอะให้ธรรมดามันก็ไม่ตื่นเต้นสินายนะจะต้องเอาไปวางไว้ใต้โต๊ะเดียวพอเดียเปิดโต๊ะมาเดียจะได้ตกใจไง และทีเนี้ยพอเดียเขาแบบเฮ้ยให้ดอกกุหลาบขาวฉันนายก็ทำพิรุธแบบแอมอย่างนี้ไง
เออ ไว้ใต้โต๊ะอย่างนี้เหรอพิมพ์
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ใต้โต๊ะตรงนี้
วางแบบนี้ใช่ไหมพิมพ์
ใช่
อรุณสวัสดิ์เพื่อน
อรุณสวัสดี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 
เพื่อนเป็นอะไรกันอะทำไมไกลจัง
ไม่มีอะไรเดีย
เฮ้ย
นายทำเสียงอะไรของนายเนี่ย
ก็เธอให้ฉันทำมีพิรุธไง ได้นี่พอยังพิมพ์
โอ๊ยมันเยอะไปค่ะ
เฮ้ยดอกไม้ใครอ่ะ ครับนายจะกรีดทำไมเนี่ยฉันตกใจหมดเลย
ดอกไม้นั่นดอกไม้นั่น
A few moments later.
เฮ้ยฟิวข้าวขาหมูอร่อยเนาะใช่ใช่ใช่ อะไรเนี่ยคะ
พิมพ์กูดาบฉันน่ะหลายร้อยบาทแล้วก็เดียเอาไปทิ้ง
เอ้าก็ฉันไม่รู้นี่นะว่าเดียเป็นคนไม่ชอบดอกกุหลาบเนาะใครจะไปรู้เนาะเนาะเนาะ
อ๋อใช่ไหม
ไหนเธอบอกว่าผู้หญิงทุกคนน่ะชอบดอกไม้
โอ้ยก็ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดไหมล่ะก็ส่วนใหญ่ไหม 99% น่ะเอาจริงแล้วนะหญิงเดียไม่ชอบอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ได้ชอบดอกกุหลาบนะฟิวเธอชอบไหมไม่
โอ้ยเธอบอกว่าอันนี้จะ work อันนี้จะ work ไหนน่ะทำไมอ่ะเธอแค่บอกให้ฉัน
หยุด ใจเย็นนี่มันเป็นแค่แผนหนึ่งยังมีแผนสองอยู่อีกไง โอนไว
ฮะยังไงอ่ะ
โอ้ยครับนายนี่ไม่รู้เรื่องเลยอะก็ผู้หญิงเนี่ยนะไม่ชอบดอกกุหลาบก็โอเคแต่ว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็ต้องชอบของหรูหราอยู่ดีจริงไหมเพราะบอกว่าสร้อยหรือว่าสร้อยกำไลอะไรอย่างเงี้ยแบบแหวนนู่นนี่นั่นแล้วกระเป๋าพวกนี้ไงใช่ไหมพี่เธอชอบไหมชอบดิ
อ๋อ
เดียดูอะไรอยู่อะ
ก็เนี่ยดิดูดิสวยไหมอ่ะมีแหวนทั้งข้อมือด้วยนะโหคอลเลกชันใหม่เลยอ่ะน่ารักมากเลย
โอ้ โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
ดูดิ
อะไรพิมพ์ ไหนเดีย
นี่ไงมันเป็นคอลเลกชันใหม่แหวนกับสร้อยข้อมือน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ เท่าไหร่เหรอเท่าไหร่เหรอ
นี่ไง
อ๋อหลักหมื่นเอง หลักหมื่น
เดี๋ยวฉันซื้อให้ไหม
จริงเหรอครับนายจะซื้อพวกนี้ให้ฉันเนี่ยนะ
ได้โอ้
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะเฮ้ยขอบคุณนะ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
ไม่น่าใจดีมากเลยขอบคุณนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เดีย
หุยดีอะโอ้ my god นี่มันคอลเลกชันที่เธอบอกอยากได้นี่ได้เหรอซื้อแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อวานขับซื้อให้น่ะ
อุ้ย เอาจริงเหรอ
เฮ้ยครับดูนี่ดิ ฉันรุ่นคลาสสิกเลยอ่ะฉันอยากได้อ่ะซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหมเหรอ
ใช่แค่170,000เองได้ไหมอ่ะ
ได้
เฮ้ยข้าวกะเพราอะไรเนาะ
อร่อยมากเลยอะ
อะไรล่ะ
ไหนบอกจะมันจะ work ไง
ก็ work ไหมล่ะเดียเขาก็คุยดีกับนายใจเขาก็บอกดีใจมากเลยที่นายซื้อให้
ก็ครั้งเนี้ยเดี๋ยวให้ฉันซื้อชาแนล
ชาแนลอ๋อแค่ชาแนลอะเจ้ ชาแนล
ก็ใช่นะสิแล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็ ความรักก็ต้องลงทุนกันบ้างไหมแหมแบบว่าเออเนาะว่าถ้าเกิดนายอยากได้เดียเป็นแฟนจริงๆนายก็แค่ซื้อชาแนลให้เองไปแล้วนะไปกินข้าวกะเพราหมูต่อแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์โอ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย นี่กระเป๋าชาแนลเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ครับซื้อให้อ่ะ
เจ้ยขับซื้อให้เหรอนี่ขับจริงเหรอเนี่ยสงสัยจะรักเดียมากเลยนะเนี่ยยอมลงทุนขนาดนี้170,000อุ้ยไปจับเขาทนุถนอมหน่อยเถอะ
ใช่เนี่ยกระเป๋าใบละแพงมากเลยฉันขอพ่อพ่อก็ไม่ซื้อให้อ่ะโหครับใจดีมากเลยอ่ะซื้อให้ฉันด้วย เฮ้ย
ฮะเอาเดีย อย่าบอกนะว่าแถมเงินสดมาด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แถมเงินสดอะไรล่ะมันเขียนว่า Made in China ดูสิ
เฮ้ยไหนดูซิไหนดูซิโอ้ย Made in China จริงด้วยโอ้โห แค่ดูซิปดูสายก็รู้แล้วโหสายลอกด้วยของปลอมนี่ไม่ใช่ก๊อปเกรด A หรือก๊อปเกรด B เนี่ยนี่มันก๊อปเกรด Z เลยไม่ไหวเลยอ่ะเดีย
เฮ้ยทำไมครับทำกับเราแบบนี้เนี่ยซื้อของปลอมให้เราเหรอเนี่ย
โอ้แหมก็นะครับคงไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกก็กระเป๋ามันแพงอะนะต้องชาแนลต้อง170,000เนอะแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ซื้อแหวนแล้วก็สร้อยข้อมือของแท้ให้เธอนี่ใช่ไหม
ของแท้ที่ไหนเล่า โหตอนฉันเอาไปอาบน้ำนะสีถลอกออกหมดเลยกลายเป็นสีดำไปเลยอะ
เป็นไงครับคุณเดีย อะไรอะครับโยนกระเป๋าใส่ผมทำไมอะครับ
โหครับนายซื้อของปลอมให้ฉันเหรอเนี่ยนายดูถูกฉันเกินไปแล้วนะ
อ๋อใช่รู้ด้วยเหรอครับว่ามันปลอม
โอ้ยครับทำไมจะไม่รู้ล่ะทำไมไม่ซื้อของปลอมเกรด A หน่อยล่ะนี่ซื้อของปลอมเกรด Z มาเลยเขียนว่า Made in China บ้าปะเนี่ยใครมันจะไม่รู้
โหนี่ไม่ใช่แค่กระเป๋านะครับเมื่อวันก่อนอะที่นายซื้อแหวนให้ฉันอะโหแค่ฉันเอาไปโดนน้ำนิดเดียวอะสีก็ถลอกหมดแล้วอะกลายเป็นสีดำปี๋หมดเลยเนี่ยนายจะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะครับ
ผมขอโทษครับ บอกแต่คนเดียวอะพิม
อะไรเล่านี่ก็นายอ่ะนายซื้อของปลอมเองถ้านายซื้อของแท้ให้เดียนะตอนนี้สีติดไปแล้วขอบอกเลยใช่ไหมล่ะ
อยู่แล้ว
แล้วใครจะมีเงินไปซื้อขนาดนั้นล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางงานฟิวแผนสาม
ฮะแต่สามแล้วฉันให้ฉันทำไงอ่ะ
ผู้หญิงนะร้อยทั้งร้อยก็ต้องชอบผู้ชายเอาอกเอาใจ
เดีย ให้ฉันช่วยถือกระเป๋าไหม
ถือทำไมอ่ะตัวฉันอยู่แค่ตรงนี้เอง
เป็นไงบ้างคะสำเร็จไหม
ไม่
เอาอีกเอาเยอะเลยเอาเยอะอีกเอาเยอะเยอะมาก
เดียครับ หิวน้ำไหมครับเดี๋ยวครับลงไปซื้อให้
เราเพิ่งกินก่อนขึ้นห้องมาเองอ่ะ
เดียกินแซนด์วิชไหมเดี๋ยวครับลงไปซื้อให้
ฉันเกลียดแซนด์วิช
จุ๊ยเกลียดแซนด์วิชอีกเอาอีกเอาอีกนวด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 
โอเคโอเค เดียครับเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวครับนวดเท้าให้
อะไรเนี่ยครับอยู่ดีๆมันจะมานวดเท้าอะไรอ่ะโอ้
แผนอะไรของเธอเนี่ยพิมพ์
โอ้ยครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนี่นายเราต้องพยายามต่อไปเอาให้สุดกว่านี้อีก
เอาให้สุดกว่านี้เหรอ
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันอยู่อ่ะ
โอ้ยจะถามได้สิก็ลอกการบ้านไงครูจะให้ส่งแล้วเนี่ย
อ้าวเฮ้ยขอลองดูดิฉันยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ไม่ต้องครับผมลอกให้แล้วครับ
นี่นายเปิดกระเป๋าฉันแล้วเอามาลอกเหรอ
อือหือหิวไหมครับผมมีขนมให้
เนี่ยนายมาเปิดกระเป๋าฉันแล้วก็สมุดฉันมาลอกแล้วเนี่ยขนมอะไรฉันไม่ได้อยากกินเลยเอาไปเลยนะ โอ้ยน่ารำคาญมาก
อุ้ย เราทำอะไรผิดเหรอไม่รู้
พิมพ์ แผนอะไรของเธอเนี่ย
เอาแผนอะไรล่ะก็ใครจะไปรู้ว่าเดียจีบยากขนาดเนี้ยเป็นฉันนะถ้ามีคนมาทำการบ้านให้แบบเนี้ยฉันดีใจจะตายไม่ต้องมานั่งเขียนเองเนี่ยบ่อยมือจะตาย
ถ้าเป็นฉันนะจะมีคนซื้อขนมให้ฉันดีใจตายเนี่ยครับฉันกินเอง
โอ้โหน่าอร่อยอร่อยเชียว
อะไรของพวกเธอเนี่ยมาช่วยฉันอย่างนี้เลยเนี่ยเดียเขาโกรธดักแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นๆขอกินก่อนแต่ว่าเดี๋ยวฉันกินให้แผนที่สี่ จริงๆแล้วฉันว่าเดียเนี่ยก็มีใจให้นายนะครับแต่ว่าเดียแค่ไม่กล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นนายจะต้องทำให้เดียหึง ครับ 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 ครับ
อะไรอ๋อสวัสดีพิมพ์ฟิลมาแล้วเหรอ อ๋อ พวกเธอสองคนน่ะสวยมากเลยนะวันนี้
ฮะครับนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย
แผนที่เธอบอกไง
อ๋อ โอ้ยขอบคุณนะคะปกติอ่ะฉันก็แบบว่าสวยทุกวันอยู่แล้วแหละ
เอากระเป๋ามากระเป๋ามากระเป๋ามา
เอ้ยเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวช่วยถือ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 
แต่เอา
มามามานั่ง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 
เข้าไปสิเข้าไปสิ อยู่แผนนี้ไอเป็นคนคิดนี่นะไปช่วยครับมาหน่อยแล้วกันนะ
พี่มูฟิวเลิกเรียนแล้วไปดูหนังกันนะ
ได้ได้ได้
ครับนายชอบพิมพ์กับฟูฟิลเหรอ
ได้ผลแล้วคราวนี้ ใช่ทำไมเหรอหึงเหรอฮะ
ฮะอะไรหึงหึงนะ เออช่างมันเถอะแค่ว่าฉันก็ว่าสองคนนั้นน่ารักดีนะถ้าสมมตินายชอบอ่ะฉันอ่ะจะคอยลุ้นให้นะ
อ้าวไม่ถึงหรอก
อุ้ยอร่อยเกิน
พิม
อะไรเหรอคะ
แผนที่เธอบอกมามันไม่ work
ฮะ งั้นเดี๋ยวฉันคิดแผนมาให้แล้วกันพิมพ์คิดสิคิดสิอะไรล่ะ
ไม่ เอาเงินคืนมา
ฮะ เอาเงินคืนไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันใช้เงินไปหมดแล้วอะดิ
โอ้ยพิมพ์เธอไม่ได้เรื่องเลยอ่ะฉันหลอกเข้ามาใช้บริการเธอโอ้ยมันไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวแล้วนายจะทำไงต่อไปล่ะครับ
ฉันว่านะ ความรักอ่ะ มันใช้ความจริงใจ คนรักกันจริงต้องจริงใจต่อกันเดีย เธอกินขนมอ่ะขนมติดฟันอ่ะเหลืองเลย
ขอบใจนะอุตส่าห์บอกอ่ะ thank you มากเลย
เดีย ไปเล่นบาสมาเหรอ
อืมใช่นายรู้ได้ไงอ่ะ
กินเหงื่อเหม็นมากเลยอ่ะไม่ทาเต่ามาเหรอ
เอาจริงเหรอเอ้ยงั้นฉันขอไปจัดการตัวเองก่อนนะ เฮ้ยครับนายช่วยดมหน่อยดิหอมยังอ่ะ
หอมแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ เออหอมขึ้นเยอะเลยเนาะเฮ้ยครับขอบใจนายมากเลยนะโหนายเป็นคนที่จริงใจมากเลยอ่ะเราไม่ได้แบบเจอคนจริงใจแบบนี้มานานมากเลยอ่ะขอบคุณนะที่กล้าบอกว่าเราเต่าเหม็นอ่ะ
<laughs> เธอชอบก็ดี
เฮ้ยครับงั้นต่อไปนี้นายเป็นคนรู้ใจเรานะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็แปลว่าเดียเขายอมรับอยู่เป็นแฟนแล้วไง ดีใจด้วยนะ ไอ้นี่เราทำให้นายเนี่ยได้คบกับเดียแล้วนะเราทำแผนสำเร็จเลยอะ
บ้าไม่ใช่ฉันทำคนเดียวพวกเธอไม่เกี่ยว